ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว 5 Epic นะครับผม 5 Epic ที่อยู่ในชุดของ Epic แจกฟรีนะก็จะมีแอนดี้โคเปอร์ตีลูฟิโก้ดีด้าแล้วก็เดลเปียโรนะครับผม5คนนี้เปิดกันหรือยังนะครับผมก็ถือว่าเล่นได้เลยนะ5คนเนี้ย เอาไปเล่นได้เลยนะครับแย่ๆแอนดี้โคก็ไม่ได้แย่นะ stat มันก็โหดนะเอาจริง โอเคมารีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะครับผมแนวทางในการอัพนะครับโอเคเอาแอนดี้โคกันเลยมานะครับผมแอนดี้โคเนี่ย94นะ94จบสกอร์12เลี้ยงบอล5 dex 12 rover 8 aerial 4ไม่มีเศษนะครับผมเกมรุก90เลยนะฮะเกมรุก90 ball control 72เลี้ยงบอล70และบอลกับตัว72จบสกอร์89ลูกโหม่ง82ลูกตั้งเตะ71ความโค้ง72นะฮะ speed 84 speed ต้น90พลังงานยิง82นะฮะกระโดด84แข็งแกร่ง78 balance 72แล้วก็ stamina 78นะครับผมยิงได้โหม่งได้เลยคนนี้นะโหดๆแอนดี้โคของแมนยูนะครับผมคนต่อไปอาร์เซนอลนะเปอร์ตีนะครับผมปึ๊บเกมรับแน่นๆนะฮะ ส่งบอล8ครองบอล4 dex 4 rover 8 aerial 4แล้วก็ defense 12นั้นเกมรับนะครับผมเปิดตี95นะเกมรุก70 ball control 79แล้วบอลกับตัว74ส่งสั้น7ส่งสั้น87เปิดบอล81ลูกโหม่ง73เกมรับ87 engagement 91 tackling 88 aggression 90นะฮะ speed 76 speed ต้น74พลังงานยิง88กระโดด72แข็งแกร่ง82 stamina 88นะครับผมเด่นเรื่องเกมรับแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างดีเปิดตีอาร์เซนอลนะครับผมโอเคหลุยฟิโก้เรอัลมาดริดนะ96 RWF นะครับผมโอเค ยืนได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับผม จบสกอร์4ส่งบอล4ครองบอล12 dex 8 rover 8นะฮะเกมรุก78 ball control 7 ball control 7ไม่ใช่7ดิ92นะครับผม ball control 92เลี้ยงบอล94แล้วบอลกับตัว85ส่งสั้น82เปิดบอล84จบสกอร์79ลูกตั้งเตะ76ความโค้ง83นะฮะ speed 82 speed ต้น90พลังงานยิง81นะแข็งแกร่ง70 balance 78แล้วก็ stamina 87นะครับผมลุยฟิโก้เรอัลมาดริด96นะเลี้ยงบอลโคตรดีแต่ความเร็วมันก็ไม่ได้จัดนะแต่ speed ต้นก็ดี นะครับผมโอเคมาคนต่อไปนะครับผมดีด้าของ AC มิลานนะครับผม คนนี้ก็ 96 เหมือนกันนะ96 96นะ aerial 4 โก 1 12 โก 2 12 โก 3 8 แต่ไม่มีอันไหนขึ้นฟ้า แต่มันก็ 85 บวกบวกนะ กระโดด 86 นะ goalkeeping 87 นะมีจับบอล 81 ปัดบอล 86 นะปฏิกิริยา 86 แล้วก็ยืนตำแหน่ง 89 เลยนะครับผมไม่ขึ้นฟ้าก็จริงแต่ค่าพลังแต่ละอย่างมันก็ค่อนข้างเสมอกันนะ 85 บวกบวกก็จะมีแค่จับบอลที่ 81 นะครับผมสำหรับดีด้านะโอเคเอซีมิลาน 96 นะครับผม คนสุดท้ายนะฮะอเล็กซานโดรเดลเปียโรนะครับผมของยูเวนตุสนะ 97 เลยนะครับผม 97 ยูเว่นะฮะ ยูเว่สำหรับเดลเปียโรนะครับผมจบสกอร์8 2บอล4ครองบอล12 ได้9 โลเวอร์8มี aerial 1นะฮะเกมรุก 83 ball control 89 เลี้ยงบอล 93 และมากับตัว 87 ส่งสั้น 75 เปิดบอล 73จบสกอร์ 86 ลูกตั้งเตะ 85 ความโค้ง 87 speed 86 speed ต้น 90 พลังงานยิง 82 balance 96 stamina 83 นะสำหรับเดเปียโรนะเลี้ยงบอลโอ้ว่ะแต่ละคนก็เลี้ยงบอลดีหมดเลยนะ แต่ดีด้าเลี้ยงบอลไม่ดีเพราะว่ามันผู้รักษาประตู เดเปียโรเลี้ยงบอล speed ต้นลุยฟิโก้เลี้ยงบอล speed ต้น เปอร์ตีเกมรับแอนดี้โคหาช่องดี speed ต้นนะครับผม เป็น 5 คนที่อาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่แต่ละคนก็มีทีเด็ดนะครับผม แต่ละคนก็มีทีเด็ดเป็นของตัวเองนะฮะก็คือเอาไปใช้งานได้อะนะครับผม 5 คนนี้นะครับผม Epic ฟรีก็จะประมาณนี้ 5 คนนะใครดวงดีก็เปิดได้ ใครไม่ดีก็ standard นะฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิว5 Epic อยู่ที่อยู่ในแพ็กฟรีนะครับผมประมาณนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.